พบกับผม Toze Channel ครับกับ เชียงใหม่เอ็กซ์ต้าไม่ใช่สิลำพูนเอ็กซ์ต้า ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารดาวคะนองลำพูนถือว่ามาแนะนำร้านแล้วกันนะครับเพราะว่าก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน เป็นเตื้อแรกของผมเลย นะครับก็ มีเขาเรียกว่าอะไรอาหารให้เลือกหลากหลายแต่หนักไปทางอาหารเหนือความอร่อยที่ทรงคุณที่คงคุณค่าไม่ใช่ทรงคุณค่าความอร่อยที่คงคุณค่า ยาวนานกว่าห้าสิบปี ห้าสิบปีครับถ้าเรียกห้าสิบปีเลยไม่ต้องเรียกห้าสิบปี นะห้าสิบปีห้าสิบปีครับ อยู่ ถนนเจริญราษฎร์หรือเชียงใหม่ลำพูนนะครับทางหลวงหมายเลขหนึ่งร้อยหกออกเมืองมาแล้ว นิดหน่อยนะครับผมจากประตูเมืองฝั่งเหนือผ่าน เขาเรียกอะไรอยู่ใกล้ๆกับวัดสันป่ายางหลวงอ่ามีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วแกงฮังเลลาบหมูคั่วลาบเนื้อคั่วลาบหมูดิบลาบเนื้อดิบหรือว่าลู่นะครับผมหรือว่าหมูปิ้งหรือว่าตับปิ้ง นะครับรวมถึงแกงโฮะด้วยนะครับ โอ้โห นะครับแล้วก็ แอปหมู นะครับผมแอปอ่องอนะครับหรือว่านมหมูย่างก็มีนะครับน้ำพริกหนุ่มบวกผักนึ่งน้ำพริกอ่องบวกผักนึ่งน้ำพริกข่าบวกผักนึ่งแล้วก็น้ำพริกปลาจีบวกผักนึ่งนะครับออเดิร์ฟเมืองก็มีนะครับแล้วแต่จะเลือกเลยนะครับ แล้วก็มีแคบหมูนะครับแล้วก็แคบมัน นะครับแล้วก็โอ้โหเมนูเยอะแยะมากมาย นะครับแกงผักหวานก็มีนะครับยำกบก็มี ยำจิ้นไก่ นะครับโอ้โห แล้วก็กบทอดกระเทียม นะครับ จริงๆอันนี้น่าจะเป็นไก่ใช่ไหมเสียดายเลิกขายแล้วเขาชื่อว่าอะไรนะ แกะไม่ออกด้วยช่างเขาไม่เป็นไร ไก่เมืองทอดสมุนไพรกุ้งเมืองทอดแล้วก็ไข่เจียวไข่เจียวหมูสับไข่เจียวกุ้งสับนะครับ หมูแดดเดียวซี่โครงหมูทอด นะครับแล้วก็ไส้บวกกระเพาะหมูทอดก็มี นะครับโอ้โห อาหารประเภทยำก็มีส้มตำก็มีข้าวมีทั้งข้าวเหนียวข้าวสวย แต่เป็นถ้วยหรือเป็นโถก็ได้ครับแล้วก็ข้าวผัดหมูแล้วก็ข้าวผัดกุ้งนะครับผม นะเปิด สิบโมงถึงสองทุ่มนะครับร้านหยุดเดือนละสองวันช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนโชคดีครับที่เรามาเกือบสุดท้าย <laughs> เพราะฉะนั้นยังไงก็เปิดแน่นอน นะครับรวมถึงเมนูเครื่องดื่มที่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อือหือ นะ โอเค จริงๆอยากเลือกเพิ่มนะเพราะว่ามีนมสดวานิลาน่าสนใจ นมเฮสนมสดเฮเซลนัทน่าสนใจนมมิ้นน่าสนใจ ไวท์มอลน่าสนใจโกโก้มินน่าสนใจ ชาเย็นมิ้นเอาชาเย็นไปอยู่กับมิ้นได้ด้วย นะครับ โอ้โห และนมมรกตนมเขียวครับผมนมสดน้ำผึ้งนมสดคาราเมลนมสดสตรอเบอรี่นมสดบลูเบอรี่นมสดเฉยๆก็มีนมชมพูก็มีโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสนใจก็แวะมาได้ที่นี่เลยครับเอาหมดแล้วนะครับ นี่ครับมี Facebook แอดไลน์แล้วก็ นี่เลยครับดาวคะนอง ดาวคะนองไม่ได้อยู่ธนบุรีหรือว่าราชบูรณะครับแต่อยู่ลำพูนครับผม โอเคจัดไปร้านนี้ นะครับโอเคครับขอบคุณครับยินดีจ้านะครับ